ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ IT Review App อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างแบบทดสอบกันโดยใช้ OpenAI อย่าง ChatGPT นะครับในการสร้างข้อสอบว่าเราจะสร้างอย่างไรนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ถ้าปกติเดิมทีนะครับ เวลาที่เราจะสร้างข้อสอบเนี่ยโดยใช้ Google Form เนี่ยเราจะต้องเข้าไปใน Google Drive แบบนี้นะครับ แล้วต่อจากนั้นเราก็เข้าไปในส่วนของตัวใหม่นะครับ แล้วเราก็มาที่ Form นะครับ กด 1 ครั้งแล้วไปที่แบบฟอร์มว่างเปล่า ต่อจากนั้นเราก็อาจจะมาคลิกในส่วนของตัวข้อสอบนะครับ สมมติว่าท่านอาจจะมีข้อสอบไว้แล้ว ท่านก็จะต้องมาพิมพ์นะครับ ในส่วนตรงนี้อาจจะเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยแบบนี้นะครับ ท้ายหน่วยลักษณะแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เวลาเราคลิกปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นอันเดียวกัน ต่อจากนั้นท่านก็อาจจะต้องมาทำการ Copy ข้อสอบนะครับที่ท่านได้เตรียมไว้แบบนี้นะครับ แล้วทำการวางข้อสอบลงไปแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมมีข้อสอบ 4 ตัวเลือกแบบนี้ ต่อจากนั้นหลังจากท่านวางข้อสอบเสร็จแล้ว ท่านจะต้องมาคลิกที่การตั้งค่านะครับ แล้วทำการเปลี่ยนแบบนี้ให้เป็นแบบทดสอบนะครับ เมื่อเปลี่ยนแบบทดสอบเสร็จแล้วกลับมาที่คำถาม แล้วเราจึงจะต้องมาใส่ข้อเฉลยว่าข้อไหนที่เป็นข้อที่ถูกต้อง สมมติว่าผมใส่เป็นข้อ C นะครับ แล้วก็มาทำการกำหนดค่าคะแนน ต่อจากนั้นคลิกที่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วท่านอาจจะมาคลิกที่จุด 3 จุดตัวเลือกเพิ่มเติม และทำการสลับตัวเลือกแบบนี้ก็ได้ นี่คือ 1 ข้อเราใช้ในการสร้างข้อสอบ ซึ่งถ้าเราสร้างสัก 30-40 ข้อคงเป็นปัญหากับเราอย่างแน่นอนนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาลองแก้ปัญหาวิธีการอย่างลักษณะแบบนี้ กรณีท่านมีข้อสอบสัก 30 ข้อ ท่านสร้างข้อสอบใน Google Form ภายในไม่เกิน 3 นาทีนะครับ สูงสุดท่านเสร็จเรียบร้อยพร้อมตรวจเฉลยเรียบร้อยนะครับ มาดูวิธีการว่าจะทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมกลับเข้ามาใน ChatGPT ผมก่อนนะครับ มาแบบนี้ กรณีท่านที่ใช้ ChatGPT ที่เป็นเวอร์ชันซื้อหรือ 4O เนี่ยท่านมาคลิกที่ตรงเปิดตรงสไลด์นะครับ แล้วคลิกที่สำรวจนะครับ แล้วก็มาลองค้นหาที่มันชื่อว่า Form นะครับ Form Builder นะครับเนี่ยเจอแล้วนะครับ ก็คลิกขึ้นมา นี่คือกรณีเราซื้อนะครับ หรือใช้เวอร์ชันตัวที่เป็น pricing ของตัว ChatGPT เราก็สามารถใช้งานได้เลย แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ซื้อแล้วครับ เราใช้ ChatGPT ฟรีเนี่ย 3.5 เนี่ยเราจะมีวิธีการใช้อย่างไร เดี๋ยวคำตอบไปพร้อมกันนะครับ ผมก็จะลองเข้ามาในส่วนของการสร้างแชทตรงนี้ใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งมาที่ ChatGPT นะครับ แล้วก็ซ่อนหน้าต่างนี้ไว้ก่อน ผมได้เตรียม prompt ไว้สำหรับท่านที่มีความต้องการใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยท่านลองมาดู prompt ผมนะครับ ผมเตรียม prompt ไว้ อันนี้คือ prompt เดียวนะครับ แต่ใส่เข้าไป 3 ครั้งนะครับ ใน prompt แรกผมบอกว่าเวลาเราเขียนให้เป็น prompt ที่มีประสิทธิภาพสูง เราจะต้องกำหนดบทบาทให้เขาอย่างชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างใน prompt นี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนด prompt engineer ที่มีความชัดเจนนะครับ ผมบอกว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างแบบทดสอบและเขียนโปรแกรม โปรดช่วยฉันในการสร้างแบบทดสอบวิชาวิทยาการคำนวณม.5 นะครับ 5 ข้อแบบ 4 ตัวเลือกพร้อมเฉลย ผมจะลองทำการ Copy หรือคัดลอก prompt นี้ไปวางก่อนนะครับใน ChatGPT ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็คลิกขวาแล้วก็วางธรรมดา ต่อจากนั้นก็คลิกในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ น้อง ChatGPT ก็จะทำการ gen ข้อสอบให้เราจำนวน 5 ข้อนะครับแบบ 4 ตัวเลือกพร้อมกับข้อเฉลยแบบนี้นะครับว่าข้อที่1นี่เฉลยคืออะไรแบบนี้นะครับให้เรารอสักครู่หนึ่งให้ ChatGPT ทำการ gen ข้อสอบให้เราครบตามที่เราต้องการก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเรียบร้อยนะครับ หวังว่าแบบทดสอบนี้จะเป็นประโยชน์อันนี้หมดโปรในการใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ prompt ที่ 2 ต่อเนื่องกันนะครับ ผมก็กลับมา ผมก็เลยบอกว่า เมื่อเราให้ ChatGPT นี่ gen ข้อสอบให้แล้วเนี่ย ให้เขานำข้อสอบเนี่ยไปสร้างเป็น Google Script เพื่อสร้างเป็น Google Form นะครับ โดยใช้ลักษณะการสร้างอ้างอิงฟังก์ชันเหล่านี้ทำไมผมต้องระบุตรงนี้ลงไปนะครับ บางที ChatGPT เนี่ยไป gen ฟังก์ชันเก่าๆของ Google Script ซึ่งณปัจจุบันไม่สามารถรองรับการใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ผมอัดคลิปอยู่วันนี้เนี่ยฟังก์ชันเหล่านี้สามารถใช้งานได้เป็นปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านนำไปใช้ประโยชน์ต่อเหล่านี้ท่านไม่ต้องลบออกนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ในคอลัมน์ในอันที่2เนี่ยท่าน Copy ไปวางได้เลยนะครับ Copy จึ้งลงไปทำการคลิกขวาคัดลอก แล้วไปวางใน Chat GPT ได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นท่านก็ทำการคลิกที่ปุ่มให้น้อง Chat GPT gen ให้เรา รอสักครู่หนึ่ง Chat GPT ก็จะ gen โค้ดให้เราลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไร เขาก็จะ gen ข้อสอบให้เรากับเรานะครับ โดยการนำข้อสอบด้านบนนี้นะครับ มาสร้างเป็น Google Script นะครับ เพื่อที่เตรียมให้เราเอาไปสร้างเป็น Google Form นะครับ แบบนี้รอสักครู่นึงนะครับ เมื่อครบทั้ง 5 ข้อเรียบร้อยนะครับ โดยฟังก์ชันหลักๆใน Google Script ก็จะมี 2 ฟังก์ชัน คือฟังก์ชันแรกก็คือ create Google Form นะครับ ต่อจากนั้นก็จะทำการสร้างหัวทดแบบทดสอบใน Google Form และทำการเปิด quiz ก็คือทำการสั่ง quiz เนี่ยให้มันเป็นข้อสอบพร้อมใช้งาน ต่อจากนั้นก็จะมาทำการ set title ก็คือใส่ข้อคำถามลงไป แล้วก็ create choice ก็คือการเราระบุตัวเลือกนะครับ แล้วระบุด้วยตัวเลือกด้านหลังว่าข้อไหนเป็นตัวที่ถูกต้องครับ ก็จะใส่ true ข้อไหนที่ผิดก็จะใส่ false แบบนี้ลงมาจนครบ 5 ข้อนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นฟังก์ชัน do get ก็คือสร้างฟังก์ชันให้เราพร้อมใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับ เราต้อง copy ตัวอันสุดท้ายก็คือเพิ่มเติมโค้ดด้านบนนะครับ โดยการสร้างเป็น URL นะครับ หลังจากที่เขา gen โค้ดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เกิด URL ขึ้นมาให้เราพร้อมใช้งาน ผมก็จะ copy ตัวนี้นะครับ ไปวางใน Chat GPT ต่อได้เลยนะครับ วางจึ้งไปเลย วางลงไปแบบนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง Chat GPT ก็จะทำการ gen โค้ดให้เราโดยการเพิ่ม URL ให้เราสามารถคลิกเข้าไปใช้งานได้นะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ รอสักครู่หนึ่งเป็นข้อสอบเดิมตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ไล่เรียงลงมาเพียงแต่เราให้เขาเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ก็คือตัว public URL นะครับ ให้เกิดเป็น URL พร้อมใช้งานให้กับเรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สคริปต์ที่เราพร้อมจะไปเขียนใน Google Script ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรา Copy สคริปต์จาก ChatGPT มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะมาเขียน Google Script ได้อย่างไร ให้ท่านเข้ามาใน Google Drive นะครับ แล้วต่อจากนั้นคลิกชื่อใหม่ เลื่อนเมาส์ลงมาที่ตรงคำว่าเพิ่มเติม เลื่อนเมาส์ลงมาที่สคริปต์ของ app Google App กดหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่สร้างสคริปต์แบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะนำพาเราเข้าสู่ Google Script โดยถ้าเราเปิดหน้าต่างขึ้นมาครั้งแรก กรณีเราใช้ภาษาไทยตรงนี้จะขึ้นโครงการไม่มีชื่อนะครับ ก็ไม่เป็นไร จะมีฟังก์ชัน my function ตรงนี้ให้เราเห็นให้ท่านทำการ select คุม แล้วทำการลบออก ต่อจากนั้นทำการวางสคริปต์ที่เรา Copy มาจาก ChatGPT ตรงนี้นะครับ มาวางลงไป ในส่วนของตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นเมื่อเราทำการวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกในการบันทึกโครงการก่อนอันดับแรก จะเห็นว่าขณะที่เรายังไม่บันทึกโครงการนี่3ปุ่มตรงนี้ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็คลิกที่บันทึกโครงการลงไปตรงนี้นะฮะ เมื่อคลิกบันทึกโครงการลงไปเรียบร้อยแล้วท่านก็คลิกที่เรียกใช้นะครับ รอสักครู่หนึ่งตัวโปรแกรมจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามในการตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้งานให้กับเรานะครับ จำเป็นจะต้องให้สิทธิ์ก่อนนะครับ ให้ท่านคลิกที่ตรวจสอบสิทธิ์1ครั้ง ระบบจะถามว่าท่านจะให้สิทธิ์ของอีเมลตัวไหนในการเข้าถึง Google Script ตัวนี้ เราก็เลือกอีเมลที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็นครูตีแอดหรือคำหารนะครับ แล้วคลิกที่อนุญาต1ครั้ง โปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบความเรียบร้อยว่าโค้ดนี้มี Error มีบั๊กมีอะไรต่างๆ หรือเปล่านะครับ ให้เราเห็นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านไปทำจริงๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่นานขนาดนี้ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูอาจจะใช้เวลานาน ตอนนี้ระบบทำการตรวจสอบความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเกิดลิงก์ขึ้นมาด้านล่างตรงนี้ให้เรานะครับ เราอาจจะสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้เพื่อไปแก้ไขได้เลยนะครับ หรืออาจจะนะครับสมมุตินะครับผมทำการ Copy ลิงก์นี้ไป แล้วทำการวางลงไปในหน้าต่างใหม่นะครับ วางลงไปจึ้งลงไปกด Enter 1 ครั้งปุ๊บ เราจะได้ข้อสอบขึ้นมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวอย่าง หรือถ้าท่านยังไม่ทำการ Copy ท่านอาจจะทำการคลิกที่ตรงคำว่าการทำให้ใช้งานได้กด1ครั้งนะครับ แล้วคลิกที่การทำให้ใช้งานได้ในรายการใหม่นะครับ ต่อจากนั้นระบบจะถามว่าเราจะสร้างเป็นรูปแบบไหน ท่านก็มาคลิกเลือกที่เลือกประเภทเป็นเว็บ app นะครับ รอว่าท่านจะสร้างแบบไหนก็คลิกที่การทำให้ใช้งานได้ รอสักครู่หนึ่งก็จะให้ตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ เหมือนเดิมที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ เราก็เลือกเป็นสิทธิ์ตัวเดิมเราในการเข้าไปใช้งานเว็บ app ก็กดที่ Allow นะครับ ตรงนี้เพื่อเข้าถึงสิทธิ์ในการใช้งาน สักครู่หนึ่งก็จะเกิดเป็นลิงก์หรือ URL ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถคลิกตรงนี้เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ Copy ลิงก์ตรงนี้เป็นลักษณะเอาไปเผยแพร่เอาไปแชร์ต่อให้นักเรียน แต่สังเกตว่าถ้าเรา Copy เมื่อสักครู่นี้มันจะมีปุ่มให้เราคลิกแก้ไขได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นเว็บ app เนี่ย มันจะเป็นมุมของผู้ใช้งานจะสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ กรณีเราต้องการแก้ไขข้อนั้นๆ ก็ให้มาคลิกที่มุมทางด้านขวาเป็นรูปแก้ไขแบบฟอร์มนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับการทำงาน Google Form ธรรมดานะครับ นี่คือข้อดีและประโยชน์นะคือเราสามารถคลิกดูได้ ซึ่งแต่ละข้อก็จะสามารถที่จะให้เราเห็นเฉลย พร้อมกับระบุคะแนนลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในแต่ละข้อ นี่คือประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าเรามาตั้งตัวนี้ก็จะเหมือนกับการที่เราสร้างเป็น Google Form ที่เป็นการสร้างข้อสอบแบบธรรมดานะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถได้ข้อสอบได้ง่ายๆ เวลาท่านไปทำจริงเนี่ย ท่านใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียวใน 20-30 ข้อนี้ใช้เวลาไม่เกิน 3-5 นาที ท่านก็สามารถสร้างข้อสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างสคริปต์รวมถึง Prompt Engineering ตรงนี้ผมจะวางไว้ใต้คลิปตรงนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณครูที่นำไปใช้ในการทดสอบนักเรียนนะครับ หรือเอาไปในการวัดในการประเมินผลในการทำค่ายหรือกิจกรรมต่างๆ ก็น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณครูทุกๆท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงดีมีประโยชน์ครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตามให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ